สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูบุ๋มนะคะคุณครูสาวนีบัวทองในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะวันนี้เรามาเจอกันใน YouTube นะคะเด็กๆและวันนี้เราก็จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3ก็คือเรื่องเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวใช่ไหมคะบทที่1เราได้เรียนสินค้าและบริการกับการดำเนินชีวิตไปแล้วบทที่2เราก็เรียนการวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองไปแล้ว และบทที่3เราก็เรียนเรื่องการผลิตและการแข่งขันทางการค้าใช่ไหมคะ และสัปดาห์นี้คุณครูบุ๋มก็จะพาเด็กมาเก็บแบบฝึกหัดให้ครบและสัปดาห์หน้าเราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่ เป็นเรื่องของภูมิศาสตร์ไหมลูกรอบรู้ภูมิศาสตร์ในหน่วยการเรียนรู้ที่4ถ้าเด็กพร้อมแล้วก่อนอื่น ที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะเราต้องมาทบทวนก่อนนะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหรือว่าเด็กสามารถดูในสไลด์ของครูบุ๋มได้เลยนะคะ ให้เด็กพร้อมแล้วเรามาดู ทบทวนก่อนนะคะการวางแผนการใช้จ่ายนะคะในขั้นตอนที่1เราต้องพิจารณาเพื่อวางแผนการใช้จ่ายอย่างเช่นมีรายได้จำนวนเท่าไรแบ่งเก็บออมเท่าใด ในแต่ละวันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างค่าใช้จ่ายใดเป็นค่าใช้จ่ายที่มีความจำเป็นค่าใช้จ่ายใดบ้างที่เป็นสิ่งฟุ่มเฟือยนี่คือขั้นตอนที่1และขั้นตอนที่2ก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อวิเคราะห์การใช้จ่ายของตนเองนะคะเช่นเราก็จะทำบัญชีรายรับรายจ่ายเราจะได้รู้ว่าค่าใช้จ่ายอะไรที่มันจำเป็นและค่าใช้จ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็นอย่างเช่นตัวอย่างเห็นไหมคะ และเราก็ได้ทำแบบฝึกหัดนี้ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูขั้นตอนที่3ก็คือหารายได้เสริมหารายได้เสริมก็คือการปลูกผักขายหรือว่ารับจ้างทำงานบ้านในสิ่งที่เราสามารถทำได้ให้เหมาะสมกับวัยตนเองและ4ขั้นตอนที่4อย่างเช่นการใช้จ่ายเงินอย่างเหมาะสมเช่นนำเงินส่วนหนึ่งไปฝากธนาคารใช่ไหมคะเราเก็บออมเมื่อเราเก็บออมเสร็จแล้วเราก็นำไปฝากธนาคารหรือว่าใช้จ่ายที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน หรือว่าช่วยเหลือการกุศลนี่ก็คือการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม ทีนี้เรามาทบทวนเรื่องภาษีภาษีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเห็นไหมลูกทำไมเราจึงต้องเก็บภาษีหรือว่ารัฐทำไมต้องเก็บภาษีรัฐนำเงินภาษีไปใช้พัฒนาประเทศและจัดหาบริการให้แก่ประชาชนเช่นด้านการศึกษาหรือว่าด้านสาธารณสุขหรือว่าด้านสังคมสงเคราะห์ ด้านสาธารณูปโภคต่างๆ เห็นไหมลูกนี่ก็คือรัฐนำเงินส่วนนี้ที่ทุกคนเสียภาษีไปพัฒนาประเทศเพื่อที่จะให้พัฒนาชีวิตของประชาชนให้มันดีขึ้น และภาษีมีกี่ประเภท เราเรียนไปแล้วภาษีมี2ประเภทใหญ่ๆได้แก่ 1. ภาษีทางตรง ก็เช่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล และประเภทที่2ก็คือภาษีทางอ้อม เช่นภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่าภาษีศุลกากรนั่นเองค่ะ แล้วใครบ้างที่ต้องเสียภาษีล่ะ การเสียภาษีเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนนะคะ ที่มีรายได้ ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการทำงาน รายได้จากการค้าขาย หรือว่ารายได้จากการประกอบธุรกิจต่างๆนะคะ นี่ก็คือ เราได้ทบทวนเรื่องเกี่ยวกับภาษีในชีวิตประจำวันของเรา ทีนี้เรามาดูการแข่งขันทางการค้านะลูก การแข่งขันทางการค้าก็คือจะเกิดขึ้นเมื่อมีผู้ผลิตหรือว่าผู้ขายสินค้ามากกว่า2รายขึ้นไป จึงจำเป็นต้องมีการแข่งขันเพื่อให้สินค้าของตนขายได้มากที่สุด ซึ่งผู้ผลิตหรือผู้ขายมักจะแข่งขันกันด้วยการดึงดูดผู้บริโภคด้วยวิธีต่างๆเราได้เรียนไปแล้วดูวิธีแรก เช่น การลดราคาเห็นไหมลูก การลดราคาสินค้าก็เป็นวิธีหนึ่งที่ดึงดูดใจผู้บริโภคให้สนใจซื้อสินค้า และวิธีที่2ก็คือการเพิ่มคุณค่าเห็นไหมลูก เพิ่มคุณค่าให้แก่สินค้าเพื่อที่จะดึงดูดผู้บริโภคให้สนใจซื้อเช่นกัน และอันที่3ก็คือการเพิ่มปริมาณ การเพิ่มปริมาณ เช่น การเพิ่มปริมาณสินค้าให้มากกว่าเดิม แต่ราคาเท่าเดิมใช่ไหมคะ นั่นก็เพื่อที่จะดึงดูดสินค้าเพื่อที่จะได้ขายได้มากกว่าผู้ผลิตรายอื่นนะคะ นั่นคือการแข่งขันทางการค้า ทีนี้เด็กมาดูแบบฝึกหัดหน้า130พร้อมกันนะคะ หน้า130เราจะเริ่มทำข้อที่2 ข้อที่2เขาบอกไว้ว่าพิจารณาการใช้จ่ายเงินใน1วันของเด็กชายตั้มแล้วตอบคำถาม เด็กๆดูตารางการใช้จ่ายของเด็กชายตั้มใน1วันนะคะ มาดูรายการ แม่ให้เงิน แม่ให้เงินอยู่ที่รายรับ60บาท ซื้ออาหารก็อยู่ที่รายจ่าย20บาท ซื้อหมากฝรั่ง5บาท ซื้อดินสอ5บาท ซื้อน้ำอัดลม10บาท ซื้อหนังสือการ์ตูน20บาทใช่ไหมคะ เด็กๆจะสังเกตว่ารายรับเขาได้60และรายจ่ายเขารวมได้เท่าไหร่คะ เด็กๆลองบวกดูซิ20 25 30 40 50 60ดังนั้นเขามีรายรับ60บาทเขาใช้จ่ายไป60บาทก็เท่ากับเด็กชายตั้มไม่เหลือเงินเลยเหลือเงินอยู่0บาทนะทีนี้เมื่อเราทราบข้อมูลตารางการใช้จ่ายของเด็กชายตั้มเรียบร้อยแล้วเรามาตอบคำถามในข้อที่1ของเราข้อที่1เป็นการใช้จ่ายที่เหมาะสมหรือไม่อย่างไรเด็กๆคิดว่าเด็กชายตั้ม มีการใช้จ่ายที่เหมาะสมหรือไม่ ใช่แล้วค่ะเด็กชายตั้มมีการใช้จ่ายที่ไม่เหมาะสมเพราะอะไรลูก ไม่เหมาะสมแน่นอนเพราะตั้มใช้เงินจนหมดเพราะว่าได้รายรับมา60บาทและ ก็ใช้จ่ายไป60บาทเท่ากับเหลือ0บาทก็คือไม่เหมาะสมไม่มีเงินเหลือเก็บออมเลย เด็กๆสามารถเขียนตามได้เลย ถ้าเด็กๆเขียนไม่เสร็จนะคะหรือว่าไม่ทันให้เด็กๆสต็อปหรือว่าหยุดไว้แล้วก็เขียนให้เสร็จแล้วก็ค่อยไปทีละข้อนะคะแต่คุณครูจะไปเรื่อยๆนะคะลูก ทีนี้เรามาดูข้อที่2ข้อที่2การใช้จ่ายที่เหมาะสมควรเป็นอย่างไรล่ะของเด็กชายตั้ม การใช้จ่ายที่เหมาะสมของเด็กชายตั้มก็คือให้รายจ่ายมันน้อยกว่ารายรับและก็ให้ซื้อของที่จำเป็น อย่างเช่นซื้อของที่จำเป็นอย่างเช่นซื้ออาหารซื้อดินสอใช่ไหมคะที่มันจำเป็นดังนั้นการใช้จ่ายที่เหมาะสมของเด็กชายตั้มก็คือ ใช้ให้น้อยกว่ารายรับ ทีนี้ถ้าเด็กๆไม่ทันสต็อปหยุดเลยนะคะแล้วก็เขียนต่อได้เลยต่อมาข้อที่3หากนักเรียนเป็นเด็กชายตั้มจะมีวิธีวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างไร หากเด็กๆเป็นเด็กชายตั้มก็จะมีวิธีการใช้เงินเช่น ง่ายๆเลยก็คือลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นอะไรบ้างคะอย่างเช่นการซื้อหมากฝรั่งของเด็กชายตั้มหรือว่าซื้อน้ำอัดลมหรือว่าซื้อหนังสือการ์ตูนเห็นไหมลูกถ้าเด็กชายตั้มลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกก็จะมีเงินเหลือเก็บออมใช่ไหมคะ นี่ก็คือข้อที่2ของเรานะคะในหน้า130ถ้าเด็กๆไม่ทันคุณครูบุ๋มแจ้งแล้วว่าให้เด็กสต็อปไว้นะลูกแล้วก็เขียนตามแต่คุณครูบุ๋มจะไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่3เรามาตอบคำถามข้อที่3เขาให้เติมข้อความเกี่ยวกับภาษีตามประเด็นที่กำหนดให้สมบูรณ์ มาดูข้อที่1ภาษี ภาษีแบ่งออกเป็น2ประเภท เห็นไหมคะเขาบอกมาให้แล้วประเภทที่1เราเรียนไปแล้วก็คือภาษีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ประเภทที่หนึ่งก็คือภาษีทางตรง ภาษีทางตรงเด็กๆจำได้ไหมคะว่าภาษีทางตรงมีภาษีอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ ภาษีทางตรงก็มีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือบุคคลที่ได้รับเงินเดือนได้รับค่าจ้างใช่ไหมคะ และภาษีเงินได้นิติบุคคลก็คือที่เป็นอะไรคะ เป็นที่จดเป็นทะเบียนบริษัทหรือทะเบียนการค้านั่นเองค่ะ และประเภทที่สองของภาษีก็คือภาษีทางอ้อม ภาษีทางอ้อมเด็กๆจำได้ไหมคะว่าภาษีทางอ้อม เป็นภาษีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างภาษีทางอ้อมค่ะ ภาษีทางอ้อมของเราก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือว่าภาษีศุลกากรนั่นเองค่ะ ทีนี้ข้อที่สองของเรา ข้อที่สองเด็กๆมาดูประโยชน์ของการเสียภาษีคืออะไร เด็กๆจำได้ไหมคะว่าทำไมเราต้องเสียภาษี นั่นแหละคือประโยชน์ของการเสียภาษี นั่นก็คือเรานำเงินภาษีทุกคนใช่ไหมคะ รัฐก็จะเก็บเงินภาษีทุกคน และรัฐก็จะมีงบประมาณไปพัฒนาประเทศ เช่น ไปพัฒนาระบบไฟฟ้า ระบบ น้ำประปา ระบบ คมนาคมก็คือการขนส่ง พวกระบบไฟฟ้าประปาหรือว่าคมนาคม เป็นระบบที่อำนวย ความสะดวกให้แก่ประชาชน และประชาชนก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ นั่นคือประโยชน์ของการเสียภาษี รัฐจะนำเงินส่วนนี้ไปพัฒนาประเทศไงคะ เราจะได้มีเงินพัฒนาประเทศ ทีนี้เรามาดูข้อที่3ต่อเลยนะคะ วันนี้ไปแบบ The Fast เลย ข้อที่3 ผู้ที่หลีกเลี่ยงการเสียภาษีจะต้องเป็นอย่างไรคะ ภาษี ถ้าใครหลีกเลี่ยงเราจะต้อง ได้รับโทษตามกฎหมายกำหนดนะคะ ดังนั้นเราทุกคน เมื่อมีรายรับเราก็ต้องเสียภาษีให้ถูกต้อง เพราะว่าทุกคนในประเทศเราล้วนแต่เสียภาษี เป็นเงินกลางของรัฐที่จะนำไปพัฒนาประเทศในส่วนที่เป็นของสาธารณะใช่ไหมลูก ดังนั้นผู้ที่ไม่ได้เสียภาษีหรือหลีกเลี่ยงภาษีก็จะได้รับโทษทางกฎหมาย ที่เขากำหนดไว้ว่ารับโทษอะไรบ้าง ในหน้า 131 ของเรา ทีนี้เราไปดูต่อนะคะ แบบฝึกหัดของเราต่อไป คุณครูบุ๋มย้ำแล้วนะคะว่าถ้าใครไม่เสร็จให้เรากดหยุดสต็อปไว้ แล้วก็เขียนต่อได้เลยนะคะ ต่อมาเด็กๆดูข้อที่ 4 เขาให้ดูภาพที่กำหนด แล้วตอบคำถาม เด็กๆสังเกตภาพนี้คำว่า sale sale แปลว่าลดใช่ไหมลูก ลด 50% ทั้งร้าน ดังนั้น 50% ก็คือครึ่งหนึ่งของราคาใช่ไหมคะ อย่างเช่น เสื้อที่เด็กหญิงคนนี้เขาถือราคา 100 บาท ลด 50% ก็คือครึ่งหนึ่งของราคาเสื้อใช่ไหมคะ ก็คือ 50 บาท ดังนั้นมันถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาดูคำถามข้อที่ 1 คำถามข้อที่ 1 จากภาพแสดงถึงการแข่งขันทางการค้าอย่างไร เมื่อกี้เราบอกว่าการแข่งขันทางการค้าของเรามี 3 แบบใช่ไหมคะลูก และแบบนี้ก็คือการแข่งขันทางการค้าแบบ ผู้ขายใช้วิธีลดราคาสินค้าลงครึ่งหนึ่งของราคาจริงใช่ไหมคะ เพื่อดึงดูดให้ผู้บริโภคสนใจและซื้อสินค้านั้นเห็นไหมคะ ถ้าให้เด็กไปเห็นไหมคะ ถ้ามีอยู่2ร้านร้านเสื้อ2ร้าน ร้านหนึ่งเขียนว่าป้ายเซลล์ลด 50% อีกร้านหนึ่งไม่ได้เขียน ดังนั้นถ้าเราเป็นผู้บริโภคไปเลือกซื้อสินค้า เราก็จะสนใจเข้าร้านที่ลด 50% มากกว่าร้านที่ไม่ได้ลดใช่ไหมคะ ดังนั้นคำว่าลด 50% นี้ก็เป็นวิธีการแข่งขันทางการค้า เพื่อที่จะได้ขายได้มากกว่าร้านอื่นนั่นเองค่ะ นั่นคือการแข่งขันทางการค้า ลดราคาเพื่อดึงดูดให้ผู้บริโภคสนใจและเข้ามาซื้อ เด็กๆก็สามารถเขียนได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อ 2 นักเรียนคิดว่าการแข่งขันทางการค้าโดยวิธีนี้จะส่งผลอย่างไร วิธีนี้ก็คือการลดราคาสินค้าใช่ไหมคะ มันจะส่งผลอย่างไรล่ะ ถ้าเราแข่งขันทางการค้าโดยวิธีนี้ ใช่แล้วค่ะ มันจะส่งผลทำให้มีผู้บริโภคจำนวนมากสนใจซื้อสินค้า และอาจจะซื้อสินค้ามากกว่า1ชิ้นใช่ไหมลูก เพราะมีราคาถูกกว่าปกติครึ่งหนึ่ง เสื้อตัวนี้ราคา 100 บาท ปกติมันราคา 100 บาทใช่ไหมคะ ถ้าเราไปซื้อปุ๊บ 100 บาทเราก็ได้ 1 ตัว แต่ร้านนี้มันเขียนคำว่าเซลล์ 50 บาท นั่นคือลดไปครึ่งหนึ่งของราคาจริง ดังนั้นถ้าเรามีเงิน 100 บาท เราไปซื้อร้านนี้เราก็จะได้เสื้อ 2 ตัวใช่ไหมลูก เห็นไหม ดังนั้นผู้บริโภคก็จะสนใจซื้อสินค้าร้านนี้มากกว่าร้านอื่น เห็นไหมลูก นั่นคือการแข่งขันทางการค้าของเขา เด็กๆสามารถเขียนได้เลยนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูข้อที่3ของเรานะคะ ข้อที่3หากนักเรียนเป็นผู้บริโภคจะซื้อสินค้านี้หรือไม่ เพราะเหตุใด ถ้านักเรียนเป็นผู้บริโภคนะลูก จะซื้อสินค้าหรือไม่ เพราะเหตุใด ตามตรงเลย ถ้าเด็กๆเป็นผู้บริโภคหรือว่าเราไปกำลังไปเลือกซื้อสินค้า ร้านที่1เขียนว่าเซลล์ลด 50% ร้านที่2ไม่ได้เขียนอะไรเลย ดังนั้นนักเรียนก็ต้องสนใจซื้อแน่นอนใช่ไหมคะ ซื้อเพราะอะไรล่ะ เพราะสินค้ามันสวยงามเห็นไหม และมันมีประโยชน์และราคาก็ถูกด้วย เพราะว่า100บาทเราซื้อได้ตั้ง2ตัวใช่ไหมคะ นี่คือ เป็นวิธีการแข่งขันทางการค้านะคะในเรื่องนี้ เด็กๆสามารถเขียนได้เลยนะลูก ทีนี้เด็กๆมาดูอีกอย่างหนึ่งที่เป็นงาน ที่คุณครูจะมอบหมายนะคะ ก็คือการบ้าน ให้เด็กเขียนเสร็จแล้วเด็กสามารถทำการบ้านนี้ได้เลยนะคะ การบ้านนี้คุณครูจะเก็บคะแนนเป็นคะแนนเก็บมี10ข้อ การบ้านนี้มันจะอยู่ในหน้าของเราในหน้า132ใช่ไหมคะ แต่คุณครูนำมาเป็นในแบบ Live Worksheet ให้เด็กๆทำในระบบเพราะว่าเราเรียนออนไลน์ วันนี้เราเรียนออนไลน์เต็มทุกคนใช่ไหมคะ ไม่มีใครมาเรียน onsite ดังนั้นเราจะเก็บงานใน แบบฝึกหัดนี้ก็คือเก็บคะแนน10คะแนนเต็ม ในแบบฝึกหัด Live Worksheet นี้ก็คือแบบทดสอบของเราท้ายบทเลย มี10ข้อ เป็นเรื่องเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวที่เราเรียนมาในบทที่4ใช่ไหมคะ และใบงานนี้ไม่ต้องแคปส่งนะคะ ย้ำว่าไม่ต้องแคปส่ง เวลาเราทำเราใส่ชื่อชั้นเลขที่เห็นไหมคะ ในตัวอย่างที่ครูบุ๋ม เวลาเด็กกดลิงก์เข้าไปมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้ใส่ชื่อชั้นเลขที่ใช่ไหมคะ และเราก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียว เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้น finish ให้เราใช่ไหมคะ ในการส่งทีนี้พอมันขึ้นให้เราส่ง มันก็จะขึ้นหน้าต่างเห็นไหมลูกให้เราใส่ชื่อ ใส่ห้อง แล้วก็ใส่เลขที่ แล้วก็กด send เมื่อเด็กกด send ก็คือกดส่งมา มันจะเข้าในระบบอีเมลของคุณครูเอง ดังนั้นเด็กๆไม่ต้องแคปส่งนะคะ ขอให้เด็กทำมาครบ 100% นะจำนวน 3/1 19 คน และ 3/2 19 คนนะคะ ให้เด็กพร้อมแล้วเด็กก็สามารถทำได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะไปรวดเร็วหน่อย แต่เด็กเวลาเด็กเขียนเด็กสามารถ stop แล้วก็เขียนต่อให้ได้ใช่ไหมคะ เสร็จเรียบร้อย เมื่อเด็กเสร็จแล้วสำหรับคาบนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาพบกันใหม่นะลูกในวันพุธ ในวันพุธของเราเป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูบุ๋มจะขออนุญาตสอนวิชาสังคมศึกษาแทน เพราะว่าวิชาประวัติศาสตร์เราเรียนมา เราได้เรียนทุกอาทิตย์แล้วเราก็เรียนใกล้จะจบเล่มแล้ว แต่วิชาสังคมเราหยุดวันจันทร์เยอะ คุณครูขออาทิตย์หนึ่งนะคะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนไปเรียนเป็นสังคมนะคะในวันพุธ ดังนั้นวันจันทร์นี้เราก็จะเจอกันในวิชาสังคม และวันพุธเราก็จะเจอกันในวิชาสังคมนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะลูก สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าจริงๆค่ะลูก แล้ววันนี้บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมทำใบงานของคุณครูบุ๋มเลยนะคะ